โฟร์แองจี้รวมพลังสุขสน ปุ้ยก็เป็นคนประหยัดดูแลน้องทุกๆวัน ไก่จังดูดีกุลสตรีบ้านนั้นก็ประจำผิดตรงไหน เจียมตัวใจดีนี่นานี่เอง อุ๊ยเพลงอะไรมันจริงๆต้องแดนให้เป็นไฟ กาละแม่ดำแต่จิตใจงามใช่ไหม ไม่กลัวใครขัดใจเดี๋ยวโดน Oh baby แองจี้แองจี้จัดจาดีดาแองจี้แองจี้สุดเวียงกันใครแองจี้แองจี้มามาดูไว้เศร้ากันกวนเส้นสนอารมณ์ดี แองจี้แองจี้จัดจาดีดาแองจี้แองจี้สุดเวียงกันใครแองจี้แองจี้มามาดูไว้เศร้ากันกวนเส้นสนอารมณ์ดี เศร้ากันกวนเส้นสนอารมณ์ดี
วันนี้เสนอตอนเคล็ดลับความงาม
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่วงพักกลางวันอันแสนสดใสของโรงเรียนประถมแองเจิล โอ้โห เด็กๆกำลังเล่นกันอย่างสนุกสนานเลย ไปดูกันซิว่าสี่สาวโฟร์แองจี้ทำอะไรกันอยู่
อืมแต่ละแม่ยังไม่มาอีกเหรอ นั่นสิต้องเก็บของอยู่คนเดียวอย่างนั้น
แหม ก็ยายนั่นดันไปหลับในชั่วโมงพละ ครูติ๋มก็เลยสั่งลงโทษให้เก็บอุปกรณ์พละคนเดียวเลย
หลับอีกแล้วนะกะละแม
พวกเราไปเล่นกันเถอะฉันไม่รอแล้วนะ เดี๋ยวอดเล่นกันพอดีอ่ะ
อืม ก็ได้ ไปเหอะนิน่า อืม จ้า
อ้าวโถ แล้วกะละแมจะไปเล่นด้วยทันไหมเนี่ย
เฮ้ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยจะไปทันไหมเนี่ย ไม่น่าไปแอบหลับในชั่วโมงพละเลยนะเนี่ย โอ๊ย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 หนักจังเลยโอ๊ยโอ๊ย ไฟดับเหรอโอ๊ยมาดับอะไรตอนนี้เนี่ย แล้วจะเก็บของได้ยังไงกันนะเนี่ย ไอ้น่าเบื่อจัง นี่เจ้าสองจะไม่มีอะไรสนุกสนุกให้ทำเลยหรือไง
แหมตัวเองคิดไม่ออกเหมือนกันนะ
โอ๊ย เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
หรือว่าปะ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 ผี เจ้าสาวเปิดไฟสิ
จะจะจะสีเปิดไฟสิ เปิดดิ ขอบคุณนะ เอ๊ะพวกไงแก๊งเอ็กโฟนี่อ่าที่แท้กับยายเสียงแข็งนี่เองอะ
เมื่อกี้ตอนไฟดับเนี่ยมองไม่เห็นด้วยนะจ๊ะ
ใช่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 อย่างเงี้ยแสดงว่าดำจนมืดเลยนะเฮ้ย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 เราดูดิพวกเราเห็นไหมยายนั่นน่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นยายนั่นไหมทำไมกระพริบตาเราก็ไม่รู้ว่ายืนอยู่ตรงนั้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้
จริงด้วย มองไม่เห็นเลย
เป็นไงเป็นไงเป็นไง เจ้าพวกบ้า เอ๊ะอะไร ยายโดนซะแล้วจังจัง
เออ แล้ววันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่งก็กลายเป็นวันไม่ธรรมดาอีกจนได้
มองซ้ายมองขวาไม่มีคนเห็นนะ
ขายทุกอย่างจะร้านยายขายทุกอย่างอ่ะหนูวันนี้จะรับอะไรดีจ๊ะ
อ๋ออ๋อค่ะค่ะเออคือเออคือคือว่าคือคือคือแบบว่ายายมีเออเออเอ๊ะ
อืม เม นี่จ้ะอยากได้กางเกงในละสินะตอนเด็กใครๆก็เคยอึราดมาทางนั้นแหละหนูไม่ต้องอายนะ
คือคือไม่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 ใช่ค่ะที่หนูอยากได้คือครีมที่ทำให้ผิวขาวขึ้นต่างหากล่ะคะ
อืมเม
ฮะมีเหรอคะ
นี่จ้ะ
โอ้ย
ฉันก็คิดเหมือนกันนะ
น่ากินนะ อยากลองนะฉันนึกออกแล้วโอ้ยคือเอาอย่างนี้นะคะคุณยายหนูอยากได้ของนี้แหละค่ะ
นะ
เออจ้ะครีมขวดนี้เป็นครีมสูตรพิเศษเป็นสูตรมาจาก
ไม่ต้องอธิบายก็ได้นะคะ
แล้วก็ข้อระวังในการใช้ยาห้ามให้
เออ คือหนูไม่ต้องคือหนูต้องไปแล้วค่ะขอบคุณมากนะคะ
อ้าวตังละหนู
โอ้ยขาวจังน่ารักจังเลย
สุดยอดเลยใครอ่ะน่ารักมากเลยอ่ะ
ว้าวแม่เจ้าโอ้ยนั่นใครเนี่ยฉา
ว้าว
ใครน่ะใครไม่เคยเห็นเลยนะเจ้าสองรู้จักหรือเปล่า
ไม่อะไม่เคยเห็นใครน่ารักเท่านั้นมาก่อนเลย
เอ๊ะพี่ใหญ่อย่างนี้พวกเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะนะ
นาฟ้าแสนก็สนุกมากเลย
แหมป้าโม้แต่เช้าเลยนะ สวัสดีทุกคน กาละแม่ ใช่เธอจริงๆเหรอเนี่ย นั่นสิทำไมขาวขึ้นอย่างนี้ล่ะ ฉันก็เป็นของฉันอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วนี่นา
จริงอะเอ๊ะแต่ฉันจำไม่ได้นะว่าเธอขาวอย่างนี้
เอ๊ะป้านี่ ฮะอะไร ฮะ ไงจะน้องสาวโอ้ย เขินจังเลยอะ ดอกไม้สวยดีนะ แต่ฉันไม่ต้องการหรอกย่ะ ก็นี่แหละผิวที่แท้จริงของเยียนนะคะ
จริงเหรอแต่ฉันว่ามันแปลกๆนะ
นี่ป้าจะมาจับผิดอะไรฉันตอนนี้
ใครจะผิดยะเธอเคยดำมาก่อนไม่ใช่หรือไง
ทำไม นี่ผิวแท้จริงฉันเหรอคะ
เถอะ
สวัสดีค่ะคุณคร
สวัสดีครับคุณครูู
สวัสดีจ้านักเรียนทุกคน วันนี้เราจะเรียน เอ๊ะ นี่หนูเป็นใครจ๊ะ
แหมครูติ๋มคะกะละแมเองค่ะทำเป็นจำไม่ได้
อ๋อ เออกะละแมเองเหรอจ๊ะแหมขาวขึ้นจนครูจำไม่ได้เลยจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ เอ้ยเอ้ยทำไมมันคันอย่างเงี้ยคันคันคันนี่นี่เราเป็นอะไรไปเนี่ยหรือว่ากรีมจะหมดฤทธิ์แล้วครูขาหนูขอไปห้องน้ำก่อนนะคะ
เออเออ อ๋อได้จ้ะรีบกลับมานะเราจะได้เริ่มเรียนกัน
ค่ะ โอ้ยคัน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 ทนไม่ไหวแล้ว ขออ่านหน่อยสิวิธีใช้ยาข้อหนึ่งทาครีมทันทีเมื่อรู้สึกคัน ทา อู้ตายแล้วทาถูทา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 เข้าไปเลย กลับมาแล้วค่ะ
จ้างั้นเราเริ่มเรียนกันเลยนะจ๊ะ
เออฮะไอ้ครูขาหนูขอไปเข้าห้องน้ำอีกครั้งนะคะ
อืมเออเออ เอออ้าวจ้าเอองั้นพวกเราทุกคนรอกาละแมแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
ท้องเสียอย่างรุนแรงเลยค่ะ นี่นี่นี่เข้าไปเลยนี่แน่นี่ กลับมาแล้วค่ะ
อ๋อจ้างั้นเราเริ่ม
ครูขาอีกแล้วค่ะโอ๊ย
อ๋ออ๋อ
ปะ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  ครูขาอีกแล้วค่ะเออไม่ไหวแล้วคันคันคันปะปะไอ้ครูขา ครูขาอีกแล้วค่ะ
เออเออพอแค่นี้นะจ๊ะวันนี้เราไม่ได้เรียนอะไรกันเลยจ้ะ เออเออนักเรียนเคารพขอบคุณค่ะคุณคร
ขอบคุณค่ะ คุณครู
ู
โอ้ยทำไมมันยุ่งยากอย่างนี้นะเนี่ย ข้อควรระวังในการใช้ยาข้อสองห้ามให้เหงื่อออกโดยเด็ดขาดฮะหมายความว่าฉันห้ามขยับตัวทำอะไรเลยเหรอเนี่ยโอ้ยทำไมมันยุ่งยากอย่างนี้นะเนี่ยแต่เพื่อความสวยงามฉันต้องทำได้
วันนี้เล่นอะไรกันดีล่ะ
เล่นนี่ไล่จับมา
เออคือวิ่งมากๆเหงื่อออกนะเล่นอย่างอื่นดีกว่าเนอะเนอะ
งั้นเล่นกระโดดยางกัน
อู้ ยนี่ก็เหงื่อออกเหมือนกันนะอย่าเลยนะอย่าเลยนะ
เฮ้ยกันละแม่ไอ้นู่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ได้วันนี้เธอเป็นไรไปเนี่ย
เอ๊ะก็เออก็แค่อยากเล่นอะไรที่มันนั่งเฉยๆมั่งไง
งั้นเล่นซ่อนแอบไหมล่ะคงไม่เหนื่อยมากหรอกเนาะ
เออก็คงได้นะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
โอ้
โอ้น้อ
โอ้น้อย
ยออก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 กระแม
ออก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  กระแม
หนึ่งสองสามสี่ หก เก้าสิบแปดเก้าสิบเก้าหนึ่งร้อยโอ้ยซ่อนอยู่ไหนนะเนี่ยโอ้ยต้องค่อยๆเดินเดี๋ยวเหงื่อออก ร้อนเฮ้ยร้อนร้อนเฮ้ยโอ้ยเหงื่อออกแล้วสงสัยเพราะตากแดดแน่เลยอุ้ยแล้วค่อยหาที่หลังดีกว่านะไปทาครีมก่อนแล้ว
เฮ้ยเมื่อไหร่จะมาเนี่ย
ไก่จังเมื่อยแล้วนะ
ฉันเลิกเล่นแล้ว
เมื่อนักเรียนทุกคนเจอโจทย์รูปแบบนี้ งั้นวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ นักเรียนทำความเคารพ ขอบคุณค่ะคุณคร
ขอบคุณค่ะคุณครู
ู
นี่ทุกคนฉันขอโทษนะคือเมื่อตอนพักเที่ยงอ่ะฉัน
พวกเรารอเธอนานมากเลยนะ
หรอ
คราวหน้าก็อย่าเล่นเลยนะเดี๋ยวจะเหงื่อออก
เออกะละแมแปลกไปนะเออคือว่าฉันเออคือคือโอ๊ยคันอีกแล้วฉันไปห้องน้ำก่อนนะอ้าว ไม่มีใครรอเราเลยเหรอเนี่ย
ช่วยด้วย
ฮะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อะไรกันมันเสียแล้วเนี่ยโอ้ยแย่แล้วตอนนี้ควบคุมลูกปั้นไม่ได้แล้ว
ฮะรูปปั้นผู้ใหญ่เสียแล้วเนี่ย
เด็กๆตัวใครตัวมัน
ฮะป้าปุ้ยไก่จังนี่นะกะละแม ไม่เป็นไรใช่ไหมทุกคนเฮ้ยมันนี่เดี๋ยวฉันจัดการเองเฮ้ยฮะอะไรเนี่ย
ใครก็ได้ช่วยอยู่โรงพยาบาล
แย่แล้วแย่แล้ว โอ๊ยคันอีกแล้วถ้าไม่ทาครีมตอนนี้เราก็จะกลับไปดำอีกแล้วสิ
เฮ้ยน้องไอติมแย่แล้ว
ช่างมัน ดำก็ดำสิ
กะละแม
เจ๋งไปเลย
เอ๊ะ
กะละแมสีผิวของเธอ เธอใช้ครีมเนี่ยเหรอถึงได้ตัวขาวแบบนั้นน่ะใช่
งั้นที่เธอหายตัวไปตลอดเวลานั่นก็เพราะ
เออเพราะฉันต้องไปทาครีมนี่ตลอดเวลานะสิฉันขอโทษนะไอ้นั่นมันยายดำจนมืดนี่นะ อ๋อที่แท้ก็ยายช็อกโกแลตเสียงแข็งนี่เองเหรอใครบอกยายเฉาก๊วยต่างหากเรา ใช่ใช่เป็นไงเป็นไง ดำจริงๆเลยนั่นเนี่ย ใช่ใช่ใช่ น่าหัวเราะจริงๆใช่ไหมทุกคนเหรอเหรอเหรอ
แต่กาละแมช่วยพวกเราไว้นะ ใช่ใช่ถ้าไม่ได้กาละแมละแย่เลย
กาละแมสุดยอดไปเลย
เอ๊ะเฮ้ยไม่ขำกันเหรอเนี่ยว่าไงนะ
เก่งจังเลย ยอดมากยอดมาก
จังเลยนี่แหละกะละแมที่ฉันรู้จัก
นี่แหละค่ะคนเราถึงภายนอกจะเป็นยังไงแต่ความดีข้างในก็สวยงามเสมอแล้วมาติดตามเรื่องราวของโฟร์แองจี้สี่สาวแสนซนได้ใหม่ในตอนหน้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ผิดตรงไหนกันดำดำก็มีหัวใจดำดำยิ่งดูยิ่งน่ารักไม่ได้แพ้ใครอย่ามาตัดสินกันแค่ตรงนี้เลย ดำดำ